Alexa's dreaming now, drifting off my couch. We walk down street she's walked a thousand times.
สวัสดีค่ะทุกคน จริงๆแล้วเราอะตั้งใจที่จะทำ One Day with Me แต่เราคิดว่าอัดวิดีโอไม่ครบ ก็เลยทำ One Week with Me ไปก็แล้วกัน แต่ว่า One Week ของเราอะไม่ครบทุกวันนะ เออ แกก็ดูๆไปแล้วกันเนาะ
I really like you, I say I don't. I really like to tell you, but I won't. Gotta be careful, don't wanna say what I've been feeling if you're not feeling the same. I'm not good at reading between the lines, but I'm not sure you're leaving me any signs. So could you say what's on your mind?
และเนื่องจากวันแรกที่เราอัดอะเป็นวันเสาร์ เพราะว่าวันนั้นอะเราต้องไปทำงานที่ทำงาน เพราะงานอะยังไม่เสร็จ แล้วจะมีประชุมใหญ่ติดกันก็คือวันพฤหัสกับวันศุกร์ วันเสาร์เราก็เลยต้องเข้าไปทำงานนิดนึง
ที่ผิดพลาดก็ผิดพลาดไป ก็จะทำให้ เอ่อทำทำให้ที่ที่พี่พูดให้ให้ฟัง แจ้งเตือน
ฉันรู้ว่ารู้สึกยังไง
ใช่
มาเร็วซาเราล้างจานแล้ว
เดี๋ยวไปจ้
ตอนนี้เราก็แต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะ มาดูกัน โอ้ย แล้วก็อันนี้ชุดของเรา แต่ยังไม่ได้ทำผมเลย แต่คงปล่อยธรรมดาไปนั่นแหละ นี่ เสร็จแล้ว แค่นี้แหละ หิวแล้วอ่ะ แล้วเดี๋ยวต่อไปเราไปกินข้าวกันดีกว่า อ่ะ แล้ววันจันทร์อีฉันก็ต้องมีแวะไปส่งเอกสารที่ต่างๆนานาล้านแปด ซึ่งก็ไม่ได้เข้าเทียมงานก่อนทุกคนอย่าสงสัย เพราะว่าพี่เขาอนุญาตให้ฉันไปส่งเอกสารที่อื่นก่อน และที่แรกที่จะไปก็คือศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะจ้า ซึ่งศูนย์ราชการนะเนาะก็เป็นแหล่งรวมของ อ่า หน่วยงานต่างๆ ที่ไว้คอยบริการประชาชน แต่ว่าเรามองว่าเขาลืมทำระบบการขนส่งเตรียมรองรับไว้อะ มันก็เลยแบบ โอ้โห แม่ง รถโคตรติด คนจะเข้าจะออกก็งงมาก แต่ตอนนี้ก็มีรถไฟฟ้าสายสีชมพูแล้วมั้ง คือตอนนี้เราก็ส่งเอกสารที่แรกเสร็จแล้ว เดี๋ยวมาส่งเอกสารที่ที่สองต่อนะคะ หลังจากนั้นก็มีรถมารับเพื่อที่จะไปส่งเอกสารที่ที่สองต่อ และแน่นอนเราไม่ได้อัดคลิปใน การส่งเอกสารของที่ที่สองไว้ ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็ตื่นแล้ว แล้วก็อันนี้เป็นเอาท์ฟิตของเขาเองแหละ เรามาดูกันว่าในหนึ่งวันเราทำอะไรกันบ้าง และด้วยความที่ทีแรกอะตั้งใจที่จะไปแวะร้านขายยาเพื่อซื้อน้ำตาเทียม แต่ร้านขายยายังไม่เปิดจ้า อีกเช่นกัน สายแล้ว ก็เลยต้องนั่งพี่วินเข้าไปที่ทำงาน ไปด้วยค่ะ และตอนนี้ก็อีกเช่นกันนะคะ ฉันมีหน้าที่ในการไปส่งเอกสารจ้า ซึ่งเราก็ชอบนะ เพราะมันเหมือนกับ
อันนี้ไปจะส่วน
มันได้ใช้เวลาช่วงเล็กๆในการไปเที่ยวไปเห็นที่ใหม่ๆอ่ะ ทั้งๆที่มันเป็นที่เดิมที่เคยเห็นตลอดมาก็เหอะ แต่มันก็สนุกนะ ไปด้วยค่ะ อันนี้ส่งเอกสารค่ะ ส่งเอกสารเสร็จแล้วค่ะ ไป กลับไปที่ทำงานกันจ้า แก แกว่าแกมึนหัวกับมุมกล้องเราบ้างปะวะ คือเราไม่แน่ใจว่าจุดไหนที่มันถ่ายได้หรือจุดไหนที่มันถ่ายไม่ได้ ซึ่งหลังจากคลิปนี้แล้วอ่ะ เราเชื่อว่าหลายๆคนก็อาจจะพอเดาออกว่าเราอยู่ที่ไหนทำอะไร แต่ แต่ก็ยังไม่แน่ใจว่าตรงไหนมัน มันถ่ายคลิปได้หรือมันถ่ายไม่ได้ เออ ยังไงก็ไม่รู้ เราต้องหลบยังไงก็ไม่รู้เนาะ
แยก
อ่ะหลังจากกลับมาจากจุดที่หนึ่งแล้ว
สวิตช์ที่หายอีกอันหนึ่ง
ก็มีจุดที่สองที่เราต้องเดินไปส่งเอกสารอีก
อันนี้เอาอย่างนี้ใช่ไหม ไม่รอบ อยู่ไม่รู้จำไม่ได้มันหลายอันเลย อ่ะงั้นเอาแค่นี้ใช่ไหม
เพราะมันมีต้องแก้เอกสารบางอย่างอีก ก็เลยต้องแบบไปคุยกับพี่เขาว่าเราต้องแก้จุดไหนอะไรยังไง เราก็ต้องแบบเช็ค แบบฟอร์มต่างๆ เช็คตัวเลขให้มันชัวร์ๆว่า
พี่สุคะ
เราต้องแก้เป็นยังไงกันแน่
จะมาถามเรื่องตัวเลขอะค่ะ
จ้า
คือว่าตัวเลข อันนี้จาก อี จี พี มันเป็นแบบนี้อะค่ะ
งวดสาม อืม เท่ากันทุกงวด
ค่ะ
งวดละ สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แต่ใน อี จี พี ที่ลงมา มันไม่ได้เท่ากันทุกงวด
ค่ะ
ซึ่งใน อี จี พี มันผิด
อืม
จริงๆแล้วการส่งมอบงาน อันนี้ส่งมอบงานตามสัญญา
แล้วพอจุดที่สาม
นโยบายงานก้าวหน้ากี่เปอร์เซ็นต์ของเขาก็ว่าไปแต่ว่า
เราก็เลยได้นั่งติดรถไปกับพี่ๆเขา คือทีแรกอะจะจองรถ แต่ทีนี้ว่าพี่เขาอะจะไปประชุมพอดี ก็เลยได้ติดรถไปด้วย เพื่อที่จะกลับไปส่งเอกสารที่จุดหนึ่งอีก อืม ซึ่งถามว่าเรารู้สึกยังไงกับการที่ต้องไปนั่งรับส่งเอกสารแบบเนี้ย เฮ้ย คือจริงๆเราว่ามันสนุกนะเว้ย เออ คือเราว่ามัน <tsk> ไม่รู้สิ เราดันชอบมันซะอีกแน่ แต่ปกติแล้วก็ไม่ได้รับส่งเอกสารอะไรที่มันเยอะแยะขนาดนี้นะ แต่บังเอิญว่ามันมีประชุมแล้วมันก็เป็นการประชุมที่เร่งด่วน ช่วงนี้ก็เลยเหมือนกับอาจจะต้องเดินทางไปรับส่งเอกสารเยอะหน่อย อืม แล้ววันนี้ก็จบวันที่ยุ่งๆไปอีกหนึ่งวันค่ะ จะเห็นได้ว่า โอ้โห ฟ้าข้างนอกนี่มืดมากเลย วันนี้ก็กลับค่ำอีกเหมือนเดิม เพราะว่าอาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ที่ยุ่ง ค่อนข้างที่จะยุ่ง ยุ่ง ยุ่งมากๆเลยแหละ แต่เราก็ ก็โอเคกับมันนะ เพราะว่าเราก็ได้เห็นแสงสีกรุงเทพ เราอาจจะคุ้นชินกับมันกับภาพบรรยากาศแบบนี้อะมั้ง เราก็เลยรู้สึกว่า ก็ไม่ได้หนักหนาอะไรมากสำหรับเรา อ่า แล้วพอเป็นวันสุดท้ายของสัปดาห์ก็เป็นงานประชุมสุดท้ายที่เรายุ่งมาตลอดทั้งอาทิตย์สักทีหนึ่ง แล้วก็หลังจากนั้นก็จะได้กลับมาบ้านพักไปอีกสามวัน โอ้ยมีความสุข แล้วดูชุดที่ใส่สิ โอ้ยคุมโทนดำหมดจ้า เรียบร้อย ใส่ส่งใส่สูทว่าไป อย่าลืมติดตามกันในคลิปหน้านะคะ จะเป็นอะไรนั้นก็ไม่ขอบอกเพราะว่าเราเองก็ไม่รู้ว่าเราจะทำคลิปอะไรเลยอะ <laughs> แต่ว่าก็อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจกันด้วยนะ ส่วนวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณที่ดูรับชมมาตลอดคลิปนะ เราอาจจะพูดน้อยไปบ้าง เพราะว่าเราไม่รู้จะพูดอะไรจริงๆ ก็พยายามใส่ภาคให้มันผูกเป็นเรื่องเป็นราว เป็นดูรู้เรื่องเอาอะ เออ แต่ว่าต่อไปก็จะพยายามพัฒนาตัวเอง ฝึกพูดให้เยอะขึ้น ฝึกเรียงคลิปให้มันดีขึ้นนะคะ ยังไงก็ขอขอบคุณค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย